สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่โลกของเอลนะครับนะเห็นเซตอะไรแปลกๆไหมครับ <laughs> คือเซตไอ้มดแดงนะครับ <laughs> มันคือเซตไอ้มดแดงนะล้อเล่นนะครับผมมันคือเซตไซเบอร์นะหรือว่า Overload อัปเกรดนั่นเองนะครับผมเป็นเซต Overload ระดับ Ultimate นะครับเป็น Overload ที่แบบ status ไม่ได้สุ่มนะ status มันจะเป็น status ตายตัวเลยนะต่อให้เราไปเปิดใหม่มันก็จะเป็น status นี้เลยนะครับผมก็ได้รับการสนับสนุนมาจากนะครับผมน้องเกรซนะครับให้ยืมมาขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปรีวิวให้ดูกันแล้วก็ พูดไปก่อนเลยละกันก่อนลงนะครับผมขายนะเซตนี้ขายนะก็ตอนนี้มีคนแปะอยู่600 บาทนะครับผมใครที่อยากได้ก็ลองแปะเพิ่มมานะครับผมแปะเพิ่มมานะโอเคเดี๋ยวก็จะไปเล่นกันส่วนแขนเราก็ใส่เป็นสฟิงค์6ส่วนหน้าดาวนวดหลังทานอสกับโลกโอ้กูเขียบอาแปะอาแปะอาแปะเงียบๆหน่อยดิ ดูว่าแปะใส่เขาเรียกอะไรนะปองแปะปองแปะเขาหน้ากากอาแปะใส่แว่นอีกโอ้โหอาแปะใส่ตาตั้งอ่ะไม่ได้นะ โอเคไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปลงซับกันก่อนเลยไปดูรีวิวการอีมันก็คือ Overload นั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็น Overload ที่ค่อนข้างโหดกว่านะผมว่าแล้วก็เท่กว่าด้วย Overload นี่มันเท่กว่าผมชอบอันเนี้ย ดู ยืนอยู่เฉยๆเอ้ยพวกมึงอยู่เฉยๆเอ้ย นี่อ่ะเป็นไงดูตู้ มันก็คือ Overload แหละ เนาะเนาะบุ๊กเนาะ แปะเนาะมันก็คือ Overload ไงฮะแปะว่าไงเปล่า
ลิงยังหล่อกว่าครับ
<laughs> ผมว่ามันคือ Overload แหละครับมันก็คือ Overload มันก็คือ Overload เนี่ยเห็นป่ะมันก็อีเหมือนกันแต่มันเท่กว่าไงก็คือเท่อะครับรักก็คือรักหลงก็คือหลงทางสามจำประมงก็คงไม่เข้าใจเห็นป่ะแค่นั้น ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับทุกคน เอาไอ้แปะเอาบอกให้อยู่นิ่งๆเอาไอ้แปะเอาลิงก์ด้วยเอาหาเรื่องซะแล้ว ไม่ได้รีวิวเลยกูอาแปะน้องพิชาโอ้โหกูเตะอาแปะออกนะกูเตะอาแปะออกกลุ่มแม่งเลยอาแปะร้อยวิชา เอา
อุ้ย
จะเอาเหรอเอวเอากูพาคนมารีวิวเซ็ตถูกหมดปะเนี่ยโอ้โหขอรีวิวก่อนเดี๋ยวค่อย ดูขอนะ เนี่ยโดนหมดนะตายหมดอยู่แล้วธรรมดา โอ้มันก็คือ Overload นะครับเอา Overload ไปยิงกันแหละ เดี๋ยวจบนี่เอาไป PVP ดูสักสองตานะครับผม เล่นนะเปล่าพวกลือเล่นนะเปล่าแปะเล่น
ผมว่าจะไป
PVP เปล่า ข้างหลังไม่หมดว่ะข้างหลังเหลือแถวนึง ลิงซัดไปเลยละกันช้านัก ใช่ไหมกูซัดเองลิงวันตัน นี่มันคือ Overload แหละเนี่ยเล่นไซเบอร์อัปเกรดนะครับผมคือเซิร์
ดันแดงต้องมาแล้วป่ะ
ฟ GG อะเซิร์ฟกูดเกมอะมันไม่มีดันแดงด้วยเหรอเอาดิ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 ดันแดงเหรอดันแดงเหรอได้ไปหาบัตรมาโอเค
อ่าลอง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  เนี่ย
ยังไม่ไป PVP ครับเดี๋ยวเราไปดันแดงกันก่อนแล้วก็ PVP แถมไป1ตาละกันโอเคป่ะ PVP 1ตาพอแต่เราจะไปลงดันแดงกันด้วยลงดันไปเลยว่าลงดันแดงไหวหรือเปล่าแค่นั้น
รอหน้าตาได้ไหมวะ
บุ๊กอาแปะใส่โล่นะแดงอาแปะใส่โล่ทีนะเผื่อไม่ไหว อาแปะใส่โล่ทีนะเดี๋ยวผมไม่ไหวนะครับ ไป เอาร้อนพี่ชัยเอาไอ้ลิงเอาไอ้จ๋อ เดี๋ยวจ๋อเดี๋ยวเจอนะเดี๋ยวเจอไอ้มดแดงนะเดี๋ยวไอ้จ๋อเจอไอ้มดแดงนะ เดี๋ยวได้1-1กับไอ้จ๋อแล้วกูอะตีอยู่นั่นแน่อย่าตีลากมันลงมาลากมันลงมาเร็ว นี่เป็นไงจ๋อรู้ยังศักยภาพของเรามันต่างกันจ๋อแค่นั้น หวัดดีเอล ดีไม่ห่างเหิน โอเค
หึ
ไม่น่าอ่านเลยวะอ่านออกคลิปด้วยอ่านใน stream ไม่พอจะได้ออกคลิปอีก ดูอีแค่ตัวเดียวสัตว์อะไรอะบอลอะไรไอ้จ๋ออะไรไอ้จ๋อเขาเรียกว่าแผนหน้าจ๋ออะไรหรอ
โอ้
เห็นไหม
ใช่บอกใช่บอกเมื่อกี้จะบอกอีไม่โดนแล้วนะ
เอ้ยมันระเบิดตุ้มมาจ๋อโอ้จ๋อไม่เข้าใจจ๋อไม่ sensitive เลยอะ
อืมมันเป็นแผนมันเป็นแผน
โอ้จ๋อ ไม่เรียกแล้วบอลนะกูเรียกจ๋อแล้วกัน <laughs> โอ้จ๋อเข้าใจแผนที่
โดนว่าอีโดนว่าอีโดนว่าอีโดนว่า
ทำไมแล้วทำไมเนี่ยผม Overlord เก่าครับผม Overlord โนหนึ่งของเซิร์ฟผมมาเล่น Overlord คนแรกของเซิร์ฟครับผมเซิร์ฟ GG ก็ผมคนแรก ดูเห็นไหม
ยิงไม่โดนนะครับ
โอ้ดูแล้วกันดูแล้วกันชุดเท่มากใช่ครับชุดเท่มากแต่อีเป็น Overlord นะครับผมก็คือ Overlord แหละมันคือไซเบอร์ชุดมันชื่อ CYBER CHROME นะครับผมนะแต่ว่ามันคือ Overlord อัปเกรดเอาง่ายๆให้เรียกแบบเป็นภาษาไทยคือ Overlord ที่มันเป็น ultimate เท่านั้นเองนะครับ
โอเวอร์โหลดอัพกันเลย
Overlord อัปเกรดแต่ว่าไอ้จ๋อเดี๋ยวเจอกูไอ้จ๋อดูถูกจ๋อแม่งดูถูกผมจัดว่ะยิงไม่โดนโอ้เขาเรียกว่าแผนให้รู้ไงว่ามันมี E 2จังหวะเข้าใจปะจ๋อมันมี E 2จังหวะให้คนอื่นเขารู้ว่าแบบมันตุ้มลงมาได้ไงจ๋อ นั่นแหละ บอลบอกไม่น่าหาเรื่องมาลงกับพวกมึงเลยไม่น่าเลยกูเป็นไอ้จ๋อไปซะแล้วเดี๋ยวเด็กก็เรียกกูจ๋อตามเจออิซาเบลล่าเอ้าพี่จ๋อ <laughs> พี่จ๋อ <laughs> ไม่เรียกแล้วบอลละเจออิซาเบลล่าสวัสดีครับพี่จ๋อ ช็อกกันนะว่าเครื่องวะว่ามีเครื่องแหละ <laughs> ยิงทีเดียวตายอยู่แล้วครับ status มันโกงครับ ไอ้บอสพวกนี้มันไม่คณามือหรอกครับแต่ต้องไปลงบอสดันแดงครับเราถึงจะรู้มันคณามือไหมต้องไปลงดันแดงครับ
เดี๋ยวดันแดงเดี๋ยวก็รู้
ไอ้ดันพวกนี้มันชิวครับแต่ดันแดงนี่แหละมันจะเป็นข้อพิสูจน์ครับว่าเราอะโหดแค่ไหนนะครับสำหรับ Overlord ไหวหรือเปล่า ฝันดีครับอย่าหาไปฟันน้องๆนักศึกษาและเอลหมายถึงอย่าไปฝันหาใช่ไหม ชุดนี้เซิร์ฟก่อนหน้านี้ไม่มีปัญญาหาใส่ทั้งตัวมีแค่แหวนอันเดียว
อ๋อ นักศึกษาไม่เอาครับ เอลเขามัธยมอย่างเดียว
จริงเพราะว่าเซิร์ฟที่แล้วไม่มีใช่ไหมบอลไม่มีนะเซิร์ฟ GG ไม่มีนะไม่มีครับไม่มีใครทำครบครับเพราะว่ามันทำยากมาก
ไม่มี ไม่มีมันมีแต่มันไม่ครบนะ
มันมีแต่มันไม่ครบครับคือมันมีแต่ว่าแยกเป็นชิ้นส่วนออกมามันไม่ครบ
ใช่ใช่
ผมได้โอกาสที่ได้เล่นเซิร์ฟนี้พอดีเลยมาทำให้ทุกคนได้ดูครับว่า Overlord อัปเกรดมันเป็นยังไงนะโอเคพรุ่งนี้ไม่บาดแดงกันมั้ยเนี่ยโหไอ้บุ๊กโอ้
มี
ไม่มีอะไรเลยอาแปะกู อาแปะเอ้ยขายกับข้าวยังไงไม่มีตังค์วะ โอ้ไปอาแปะโอ้โห อาแปะกูไม่มีอะไรเลยโอ้
ไหนอาแปะ
จะผ่านเปล่ายังไม่รู้เลย
ไปทุกคนจะผ่านเปล่าแต่เนี่ยไม่รู้
จริงๆนะ จะผ่านเปล่า
แม่งกูกลัวจะแบกเลยว่ะ ไหวเปล่าว่า
ไปเลยอาแปะ
ไหวเปล่าว่าต้องหาตัวแบกมาหนึ่งตัวนะ ไอ้บุ๊กอย่ายีนะ
อาแปะขอแปลงร่าง
คือแปะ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 ไม่ได้แปะแปะใส่ต้องใส่หน้ากากแปะจะใส่อะไรก็ตามแต่ต้องใส่หน้ากากแปะ
อ๋อ
แปะปองแปงด้วยปองแปงด้วยปองแปง
ผมแปลงด้วย
เร็วแปะใส่ปองแปงด้วยเอ้ยโอ้โหมันจะมาแปะปลอมตัวไม่ได้แปะต้องแปะคนเดิมโอเคแปะอัปเกรด
เนี่ยของแปะ
อันนี้โอเวอร์อัปเกรดใช่ไหมมึงเจอแปะอัปเกรดหน่อยเป็นไง
แล้วอีไปเนี่ย โอ้ต้องแล้วแหละ
อุ้ยต้องแล้วแหละแปะแปะช่วยหน่อย
อุ้ย
เนี่ยแรงอยู่แรงอยู่นะแรงอยู่นะเราไปเล่นนะแรงอยู่นะได้อยู่แต่ถามว่ายิงตายไหมไม่ตายครับไม่ตายยิงไม่ตาย
ต้องแล้วแหละ
หมายถึงบอทป่ะครับที่แรงอยู่เนี่ย
บอทตีกูเป็นหลอดเลย เป็นไงเป็นไงได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะได้อยู่แต่แปลว่าไม่ได้นะได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับทุกคน
อืมได้อยู่แปลว่าไม่ได้
รู้เปล่า ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะบอกไว้ก่อน ว่ามาแล้วนะ เนี่ยโอเวอร์โหลดอัปเกรดมึงดูดิกูโดนตีเป็นลูกเลยเนี่ย เฮ้ยกูยิงว่าวได้ไงเนี่ยโอ้โห เอาไอ้แปะ กูยีหน่อย แปะ แปะมึงพามึงมารีวิวเซ็ตยีของกูทั้งหมดเลย
รีวิวอาแปะ
FC พี่บุ๊คครับเฮ้ยทำคลิปของคุณจะมี FC พี่บุ๊คเหรอโอ้เกินไป FC บุ๊คนี่ FC เป็ดดีกว่าเดี๋ยวผมเป็ด
<laughs> อ้าวพูดอย่างนี้จะโดนแปะหัวเลยล่ะ
แปะขวดเหรอได้อยู่ผมว่ามันได้มันช่วย support เพื่อนได้ครับแต่ถามว่ามันลงเองไหวไหมไม่ไหวอ้าวอ้าวอ้าวมีคนดิ้นว่ะแปะแปะมีคนดิ้นว่ะแปะมีคนดิ้นชีพทีมาวายไปหนึ่ง
อ่าหลับ อะไรครับเนี่ย
พี่โออาบน้ำยัง ถ้าหน้าหนาวหนาวใครเขาอาบกันเช่จิตใจสะอาดนะไม่ต้องอาบก็ได้เช่ไม่รู้หรอ เนี่ยเช่ไม่รู้ซะแล้วปกติพวกพี่ก็ไม่ค่อยอาบกันเท่าไหร่หรอกนะเพราะจิตใจมันสะอาดเกินไป
อืม อืม
คำถามยอดฮิตเดียว
ว่าไม่พักเลยกูโหลดยากเกิน
อืมแล้วบอกอีโนหนึ่งอีนันยก
เนี่ยก็โดนนะก็โดนนะก็โดนนะทำไม
โอ้
ก็โดน
โดนมันไม่
มึงโดน
ก็โดน
ตายอะดิ
ตัวกัน
ก็โดนก็โดนอ่ะ
อีที่หาย
ก็โดนเลยแต่มันไม่ตาย
โดนมันไม่ตายเฉยโอ้โหบุ๊กมึงดูถูก
มึงโดนตัวกันอีนั่น
ยังเล่นได้อีกกี่วันครับเกมนี้เล่นได้ยาวๆครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ zone4 ไทยแลนด์ครับเซิร์ฟ zone4 No Limit ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เศร้านะครับ
เจอกูแน่เจอกูแน่บอกเลยแปะเลย
มึงไปลงดีเองนะ
นี่จัดการมอสอ่ะโอ้ยช่วยด้วยบอสเอ็กโดนช่วยด้วยโอ้โห
โอเค
ไม่เข้าเลย
เอาไปไปดีเลย
เอ็กปิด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 เอ็กไม่ต้อง
เออ
กูเชื่อใจกูโอ้
ได้เลยเนาะโอ้
ลงดีไม่เข้าลงดีไม่เข้าโอ้บุ๊กช่วยกูด้วย
เอาอะไรครับเนี่ย
แปะแปะช่วยด้วยแปะช่วยมาด้วย
รอแปะมาแล้ว
ไหนบอกจะปิด
แปะช่วยด้วยแปะ
เฮ้ย แปะโดน
แปะแปะแปะกูปิดเอ็กแปะแปะ
เร็วเร็วเร็ว ชิบหายมึงจะอีเหรอโอ้โหโดดยันด้วย
นี่แน่ไม่ตายใช่ไหม นี่เป็นไงอุ้ยของจริงว่ะเป็นไงได้อยู่แปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่ได้
เออ
ได้อยู่ก็ไม่ได้
เนี่ ยบุ๊กเขาเรียก support ว่ะ support ใช่ป่ะบอลใช่ป่ะผม support บอล
ครับ
ของจริงเกิน
ผมว่าไม่ใช่แล้วจริง
เนี่ยก็ดู2 นาทีกว่าครับก็ไหวครับ
โอ้มึง
จริงๆไหวเพราะมีโล่ช่วยนะ
ไม่ตาย
ๆนี่สี่คนนะ
ไหวเพราะมีโล่ช่วยนะ นี่สี่คนนะ
ก็ไหวครับ นี่สี่คนนะครับ
เราไหวเพราะมีโล่ช่วยครับผมไม่มีอะไรเลยเราไหวเพราะมีโล่ช่วยถ้าไม่มีโล่นี่ตายโหงเลยเนี่ยโอ้โหเอาเกตเหรอแต่ว่าถามว่าลงไหวไหมผมว่ามันก็ไหวแต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่มันลงไหวแต่มัน
เพราะปกติพี่โอไม่อาบน้ำเองใช่ไหมคะเช่จะเล่นตามพวกนี้ไม่ได้เช่จะเล่นเวอ่างกับพวกนี้ไม่ได้เช่ไม่เอาหนูยังเด็กยังเล็กหนูยังรู้จักเรื่องพวกนี้เลยลูก
เรียบร้อย มันคือเรื่อง จริงนะนะมันคือเรื่องจริงนะนะ
โอ้ เกินเช่ได้ไม่ได้ เกินไปแล้วไปลงต่อเอา ลงต่อแล้วนานี้ <laughs> แปะนานี้แปะโอ้ได้ดิแปะกูพามึงลงไอ้แปะ
<laughs> ยังไม่ถามแปะก่อนเลยว่าจะลง
ลง แปะลงกูแปะเดี๋ยวกูยิงให้แปะ
ไอ้ยา
พอกูยิงก็มึงตีแล้วแปะ โอเคว่าแปะ
ได้เลยแปะแปะ
มันเป็นแผนมันเป็นแผนใช่ไหม
แปะกูยิงนะเดี๋ยวกูยิงนะมึงยิงตีนะแปะอย่าพึ่งนะ
ยิง
ยิงได้ยิงได้แปะแปะยิงได้แปะยิงแล้ว
โอ้
แปะ
เยี่ยดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วยแปะ
โอ้แปะโดนยก
โอ้ยิงไม่โดดด้วยนะยิงว่าวอีก เฮ้ยมันยากด่านนี้มันยากช่วยกันช่วยกัน ครึ่งหลอดครึ่งหลอดก่อน เฮ้ยต้องเอาบอสให้ได้ก่อนรอออกมาวิ่งออกมา ยิงได้ปะตุ้มตุ้มระเบิดลงสวยสวยแปะ แปะแปะกูจับแปะแปะแปะไอ้แปะ
เอา แปะแปะเตะผิดตัว
ไอ้แปะอยู่กูอยู่ดีแปะไอ้แปะเร็วไอ้แปะ ไอ้แปะ
โอ้ย
ไอ้แปะไม่ช่วยอะไรเลยโอ้ไอ้แปะไม่ช่วยอะไรเลยโอ้โห แปะช่วยอะไรเนี่ยโอ้แปะไปทีบอสโอ้โหเงยได้ลิงได้จ่อช่วยนะเนี่ยถ้าไม่ได้จ่อแย่เลยเนี่ยแปะ
แปะแปะเตะผิดตัว
เตะเตะน้ำมันเลยนะตอนนั้นนะ
สภาพแวดล้อมจากพวกพี่ไงเฮ้ยเกสพูดอย่างนั้นดิ
กะเอาตายเลยตอนนั้นอะ
เกสพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเช่ลงด้วยได้ไหมงะมันยากมาถึงลงอ่างเหรอเช่ไม่ได้อะเช่ลงอ่างไม่ได้นะลูกนะขอลองดันโอ้เทียบ เฮ้ย
ร้อยเนี่ยแหละนิสัยแท้จริงของ
อุ้ยอุ้ยอูเรียบร้อยเช่1,000ก็พอแล้วเช่ทุกคนต้องปกป้องเช่
โอเค
ชิบหายแล้วเช่
โอเคเจวิ่ง
เช่แตกเฮ้ย
วิ่งหนี หนี
ลุมเช่เร็วลุมผู้หญิง
เดี๋ยว
อยู่คนละทีมแล้วลุมด้วยนะ
ลุมเช่เร็วลุมเช่เร็ว เร็วทุกคนลุมเช่ตีเช่
อ้า
โอ้
โอ้กระทืบ
บอล
โอ้
สองที
โห
โอ้ บอลแม่งหวดกู เอาอย่างเงี้ย มาดิว่ามาดิว่าโดนโดนโดน
ตายเปล่าตายเปล่า
อ้าวรอกูแล้วรอกูแล้ว นี่แน่
เอ้ยโดน
นี่แน่นี่แน่โดนตัวทำไม เช่ทำไมเช่
เอา เฮ้เฮ้ทำอะไร
ทำอะไร จับได้นะจับได้นะตอนนี้อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย GP โอ้มีเลือดอีกเฮ้ยจะตายอยู่นะตายอยู่เรียบร้อย บอกแล้ว GP นายไม่ใช่อ้าวไอ้บุ๊กเมียเรียกอีกโอ้โหแปะเมียเรียกแปะเอาอาม่าเรียกวะเนี่ยแปะ
ฮัลโหล
เรียบร้อยกูโดน โถเอ้ยเอาโดนหน่อยเพื่อนทุกคน ขอเดือดได้เปล่า
โหดโหดกูอีดับยกเข้า
เอาสวยเกิน
กูอีดับยกเข้า2,000อยู่ที่หมาย
เอาเรียบร้อยกูรอเช่เขาให้แล้วรอเช่เขาให้แล้วบอกไว้ก่อน บุ๊กอย่าทำน้องบุ๊กอย่าทำน้องบุ๊กอย่าทำน้อง
ไม่ใช่มาทำอะไร ไม่ใช่มาทำอะไรเนี่ย
ไอ้กูทำได้คนเดียว
โอ้ย
โอ้โห
มาดิ ก่อน
เอา
มันเล่นได้แต่ว่ามันก็
ตายอยู่แล้ว
หนักอยู่นะผมว่า
โอ้ย
หมายถึงเล่นยากอยู่อะ
โอ้โหอีไม่ได้ถึงครึ่งหลอดเลย
โอ้เรียบร้อยกูถามวุฒิมันหนีไปแล้วเนี่ย ตายวะ
อีได้แค่เนี้ย
ไม่รอดครับถ้าโดนดาบยกมันก็ไม่รอดอยู่แล้วครับด้วยความที่เป็นโอเวอร์นะ โอเวอร์เปลี่ยนใหม่เหรอครับใช่ครับโอเวอร์อัปเกรดนะครับไซเบอร์นะครับ อ้าว เรียบร้อยดิ
อ๋อแพ้
เชมาหาพี่หน่อยเช อ้าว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 ทีมนะทีมผู้หญิงนะบอกไว้ก่อนหน้าหมีนะพวกเนี้ย
<laughs>
นี่ ทีเดียวไม่ตายยิงสองที ทีเดียวไม่ขี้ไงทุกคน โอ้เอ้ยถ้าขี้นะไม่ต้องยิงสองทีเรายิงทีเดียวก็ตายแล้ว
อ่า
อะไรอะไรเนี่ยขี้ไปเลยขี้ไปแล้วกันโดนขี้ดิโดนขี้ดิ มาดิบอลมาดิอีโอ้เรียบร้อยโอ้โควิด
อ่า
-19 โอ
มันเป็นแผน้มันเป็นแผน
โควิด -19 เดี๋ยวผมต้องไป up status เดาสถานการณ์ให้โควิด -19 ก่อน
เฮ้ยโดน
สนอยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาดิมาดิ มาดิ สวยเฮ้ยไม่ตายพวกกู
อืมซ้ำให้
ซ้ำว่ะซ้ำว่ะซ้ำว่ะไอ้เหี้ยแม่งซ้ำว่ะเถื่อนเกิน
อยู่ดีๆก็ต้องซ้ำแล้ว
โอ้เรียบร้อยดิ
เรียบร้
โดน
อย
เรียบร้อยดิเรียบร้อย
เฮ้ยต้องรอซ้ำปะเนี่ยไม่ตายปะเนี่ย
เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิโอ้โห
โอ้โหโดนตายเลย
เกินโกงเกินพวกเนี้ยโกงเกิน อ้าวอยากโดนทีมกูว่าอยากโดนทีมต้องอยากโดนทีม
เรียบร้อย
ไม่นะ
นี่แน่ ตายดีๆไม่ชอบตายดีไม่ชอบใช่ไหมอยู่ดีๆกันไม่ชอบใช่ไหมต้องโดนซะแล้ว อะไรอิซาเบลล่าอิซาเบลล่าอ่ะตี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 ดิเออตีดิได้จริงก็ตีดิได้จริงก็ตีดิเออได้จริงก็ตีดิเออได้จริงก็ตี ฝ่ายแล้ว โอ้ล่อเข้ามาจนติ๊ก
เฮ้ย ไป แตกวงแตกวง
เอาโอ้ยังไปไหนนะโอ้จบแล้วจบแล้วโอ้เล็งอย่างดียิงไปไหนก็ไม่รู้เล็งดีเกิน ยิงได้ป่าวะ
โอ้
นี่แน่เป็นไงเป็นไงบอลเป็นไงไอ้จ๋อ
โอ้ยเดินเข้ามาทำไม
ไอ้จ๋อโดนดิ จ๋อโดนดีกว่า เฮียสปอร์เขาเท่าเราสปอร์เขาเท่าเราเกินไป สปอร์เท่าเรา นี่แน่จ๋อ นี่แน่จ๋อ สวัสดีรีบพอยติ๊กโอ้โหโอ้โหไอ้ยังไม่น่าเลยกู นี่แน่นี่แน่ได้อยู่ แต่ว่าไม่ได้
นึกว่าจะเรียกใช่ว่าโลลิปป๊อปอีกแล้ว
เดี๋ยวรีบป๊อปอะไรเอาสวยว่าบุ๊กสวยว่าเพื่อนเกินไป
<laughs>
เกินไปเกินไปจังหวะนี้เอาบุ๊กเอาดิบุ๊กเอาปวดโอ้โห
ไอโอ
โอ้ยบุ๊กเรียบร้อยโอ้ยบุ๊กขอโทษ เฉยกูโดน อุ้ยโอ้โหลงดีตัวเองสองทีตาย ไม่ได้ต่อเวลาเปล่าต่อเวลาเปล่าต่อเลยกลัวเราไปจะชนะแล้วก็ต่อเวลาได้ทำไม อยากยิงทำไมอยากยิง นี่แน่ นี่แน่เป็นไงเฉียดก็ตาย นี่แน่โอ้โหโดดอ่ะโอเวอร์โดนหนึ่งของซัมเมอร์ ผมโอเวอร์โดนหนึ่งของซัมเมอร์ผมบอกแล้วอย่าให้จับเซตเนี้ย ไม่มีใครเทียบเคียน ไม่มีใครเทียบเคียนเลยจริงๆ นี่แน่นี่แน่โอ้โหเกินไป1 7 ตาย 8โอเวอร์โหลด หมดเลยจริงๆอ่ะ โยนจังวะ กูเล่นดีนะ ไปตีผู้หญิง ไปตีผู้หญิง very good เอาเรื่อง เอาเรื่องเกิน แต่ดีนะแต่ดีแล้วผมมองว่าเล่นได้ครับมันเป็นเซตที่เล่นได้อยู่ครับมันไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ที่เล่นได้เพราะว่านี่แหละเราตั้งกฎไว้ไง นี่นะครับ Overload Upgrade หรือว่าไซเบอร์นะครับผมก็ status ประมาณนี้เลยนะก็นี่นะครับขายอยู่อย่าลืมแปะราคากันไว้นะครับผมตอนนี้ก็มีแปะ600ไม่รวมแก้วนะลืมบอกว่าไม่รวมแก้ว white and green นี่นะครับผมแพงอยู่นะยังไม่รวมแก้วนะครับก็สนใจก็ลองติดต่อมานะอันนี้ของแคทผมของแคทเผื่ออยากรู้ว่าของแคทผมใส่อะไรหนักอยู่ของแคทหนักอยู่แต่ว่าไซเบอร์ก็ดีมันยังไม่ได้ยัดแก้วเลยอ่ะผมว่าถ้ามันยัดแก้วมันโหดกว่านี้อีกนะเนี่ยโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับแต่ stream ยังเจอกันต่อโอเคเจอกัน